โอ้สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่ โอ้น้องอิงขยันมากเนาะ
มือดำเลยอ่ะ
โอ้ยธุรกิจมืดตอนนี้ <laughs> นี่ ตาแพงกับยายด้วงครับ กอกทานเอ้ย ใช่ทาน ต้นอะไรพ่อนี่
อยากกินไอติมลุง
ไปกินไปกิน อุ้ยเป๋าตังลุงอยู่บนรถเก๋งนุ่น ลุงมีตังหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูก่อน
ก็ไปล้างมือก้นเปียงพูดอะไปล้างมือเข้าไปในบ้าน
ทีมงานจอดกินข้าวครับ โอ้มีอยู่15 บาท โอ้มาแล้วเป๋าตัง กินติมหน่อย มามาผมเลี้ยงมา มามาเลี้ยงเลี้ยง เอาไม้ละ10พอเด้อ
โอ้ ว่า
<laughs> ไอ้ต๊อก เอ็งไม้ละ5พอ
ผมรู้ราคาส่งตู้อยู่หลังบ้านผมเนี่ย
ฮะ เอาเหรอ
เอาอะไรนะอะไร10
ฮะ
โอ้โห
อันละ5เองอ่ะ
อะไรยี่
15 บาทก็ได้นี่กินสบาย
อู้เอา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้ม
สบายเอา
นี่เอาถ้วยเนี่ย
ซิ่งดินด่วน
นี่
มีนั่นไหมถั่วดำไหม
ฮะ
มีถั่วดำไหม
นี่
ไม่รู้อ่ะพี่จ่ายด้วยเอาคอยอามอันหนึ่ง
ไหนเอา ถั่วดำให้พี่หน่อยหนึ่ง
ฮะ สองอัน คุณไก่อาม
อะไรนะ15 บาทวะ
วัวนี่
อันละ
บอกให้เอาอันละ5 บาท
นี่ ขี้งอกอะไรคุณนิน ทำไมพี่วุฒิขี้งอกแค่
มาจ่ายด้วยมาจ่ายด้วย
ยังไม่ชินอีกเหรอ
เอาตังค์มาจ่ายด้วย
เอ็งเอาอะไรวะ
จอดกินข้าวครับพี่น้อง จอดกินข้าวนี่เกือบบ่ายโมงแล้ว
จดไว้เลย
อะไรยี่บ่
น้องอิงเอาย่างไหนน้องอิงอ่ะ
เอาเลยพี่
พี่อ้าไม่กินเหรอ
กินเดี๋ยวล้างท้ายร้านก่อน
ตายกลงทั้งถังเลยพี่วุฒิจ่าย
เออ อืม
ไปนู่นไปเอากับลุงวุฒิเร็วไป
นี่มาเอามาเอา ขายไอติมไม่รวยวิ่งดินไม่รวยหรอก จ่ายด้วยจ่ายกับลุงนี่
อ่านแล้วบอกแล้วเมื่อกี้ไปนู่นน่ะดีแล้ว
อืม
เอาหนูเอาอะไร
เอาเลยหนูจ่ายได้
อันนี้งบเท่าไหร่นะ10 บาทบอก
ไม่อั้น
แล้วแต่พี่เลย
เอาอันแพงๆเลย
นี่หนูชอบกินเนี่ย
เอาอันแพงๆ
ได้เนาะ ไม่ว่านะ
น้องอิงเอาอะไร
<laughs> น้องอิงเอาอะไรลูก
พี่เอามา
โอ้โหเรียกเรามากินแต่ตัวเองได้แล้วเดินหนีดูดิคนจ่ายตังค์ไม่ใช่นะ
ปัจจัยของผมนั่นแหละนะจ่ายอ่ะ โอ้โห นี่อยู่กับบ้านมีไฟฟ้าแท้ๆยังหุงกับเตาแก๊ส
ดีแล้วมัน
คนป่าชีวิตคนป่าก็จะเป็นอย่างเงี้ยพี่ ชีวิตคนป่าว่าผมมันคนป่าไง
พี่ป่าคนเดียวแล้วผมไม่ได้ป่าพี่หรอก
เหลือ
พบพี่เสือไว้ไม่ผิดหวัง โอ้ไม่อยากเปิดประตูเลยเมื่อกี้โอ้โห
มาแล้ว เย็นเตียงเขาเนี่ย
เปิดแล้วไอ้พี่ ไอติมร้านนี้อร่อยนะ
จริงป่ะ
อร่อยแต่ไม่ใช่คันนี้
มา คันไหน
อีกคันหนึ่งคันสีเดียวกันอย่างนี้แหละ ไอ้อาม
ไปเลือกของแพงเลยนะต้อม เองเอาของแพงเลยเหรอ
ฮะ
ช็อกโกแลตเนี่ย
ราคาเท่ากัน
ขายเพิ่มขายเพิ่ม
ฮะ จะไม่กินเหรอ
รีวิวขายเลย
แน่อร่อยด้วยนมน่ะ
ถ้าเราขาวนี่วิ่งใส่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวไม่สบายพี่
ต้องเราขาวอะชงอ่ะ
ถ้ากินของเย็นผมจะไม่สบายทันทีเลยเดี๋ยวจะคอแห้ง ถ้าไม่แห้ง
ไหน
14-1รีวิวเลย
ขายวะนี่
ฮีโน่ FC ขาย
14-1
ฮีโน่ใส่ได้สบาย
บายสี อะไรอ่ะ
41
คืออะไรนะ
41ฮีโน่
ขายเท่าไหร่
7,000
14-1เนี่ย 7,000 อันนี้ฮีโน่ป่ะ
ฮีโน่ ของใหม่ เพิ่งใช้ได้ ไม่ถึงปีด้วย
14-1แรงเนี่ย
แถมน็อตด้วย อย่าลืมนะว่าน็อตถุงนั้น500นะ
เนี่ย แรงนะเฟือง14-1ไหนใครที่หาอยู่เนี่ย
สำหรับฮีโน่อ่ะแต่ของผมไม่
รถไม่กินป่ะ โอ้ไปแล้ว
ฮีโน่ได้อยู่ ฮีโน่เกียร์ฮีโน่เครื่องฮีโน่ได้
11รถผมสุดจัดแล้ว
10 14-0แรง
เหนียวแล้วไม่มันเหนียวแล้วมันกรีดเลยกินแล้วพี่ ทำไปดู
กว่าข้าวจะสุกกว่าจะได้กินกว่าจะได้ทำงาน ยับ
ไอติมร้านนี้อร่อยแต่คนละคัน ต้องคันที่แบบ มีคนยาวขับอ่ะอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
เอาอมดิ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไอติมไม่ใช่นะ พ่อผมรักด้วยผมรัก รถมารถจม2-3เที่ยวอ่ะ
พี่ยังไม่ได้ถ่ายรถเองจมเลยต้อม ถ่ายแต่รถอ้ำติดระเบิด
นี่ไงคน
กว่าจะสุก
โอ้คน
อ๋อมัน
แบบ ผ่านไปผ่านมาเจอเนี่ยเหมือนแต่ไม่เคยเห็นหน้ากันเนาะ
หืม
ไม่ได้พูดถึงกับคู่นี้นะ
หนูไม่เคยมาเด้เพิ่งมาเอง
ตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่เราเจอกันที่นู่นนะ
ใช่
ใช่ไหม
ไม่เชื่อมา
พี่
เออ
ก็นั่งอยู่บนรถ
มันขับมา ไม่พี่มันขับมาคนเดียวหนูทำงาน
ใช่ใช่เพราะว่าตอนไปงานวันงานแต่งเต้ยก็ไม่เจอคุณนินคุณนินกลับไปบ้าน สำโรง
แล้วใครนั่งในรถอ่ะไม่ใช่คุณนินนะ
แล้วขายไปยังไอ้คันนั้นอ่ะอีซูคันนั้นขายยัง
ฮะคุณนิน ใครนั่งในรถผมคิดว่าคุณนินเดี๋ยววันนั้นอ่ะ แสดงว่าไม่ใช่แน่นอนเลย เอาใครมา
ไม่มีหรอกต้อม
นี่เห็นผมยาวๆนั่งอยู่คิดว่าคุณนิน
พี่ตั้งแต่หายอยู่รีสอร์ทเหลือเส้นแค่นี้เองเหรอ
หืม
ไม่หายอยู่รีสอร์ทเหลือเส้นแค่นี้เองเหรอ
อืมไม่กล้าซื้อเส้นใหญ่เนาะ
ไม่ต้องทำเหมือนผมนี่พี่
ไม่ได้คืนใช่ไหม
อืมไม่ได้หรอก
นี่
ใครจะให้เนาะ
ต้องใส่เหมือนผมเนี่ยตั้งแต่3 บาทหายไปไม่เคยได้ใส่อีกเลย <laughs> ใส่เหล็กต้องใส่เหล็ก
จริงผมก็ไม่อยากใส่หรอก แต่เขาบังคับให้ใส่ เอามันไม่ดับเครื่องอ่ะ
น้ำมันเยอะ
หืม มันเยอะป่ะ
ก็บอกไฟฟ้าด้วย
ใครอยู่บนรถหรือเปล่า
มีสาวอยู่บนรถหรือเปล่าวะ อ๋อของพี่นนท์เขาครอบแบบนี้ อ๋อมันจับตรงนี้ไม่ได้ไง ของผมจับตรงนี้ได้ อันนี้แบบมันเต็มไง ไฟนี้มันเต็ม แต่นี่ต่ำกว่าเจ้า นมเย็นจริงๆนะ เพราะว่าเขาดามตรงนี้ได้ของผมดามตรงนี้ไม่ได้ติดตรงนี้ เนี่ยชิดตรงนี้เลยอันนี้ยังดามตรงนี้ได้ แน่นหนาเลย ของผมดามได้แต่ข้างล่างเอง โอ้ ดู ติดแน่นเลยครับ ความฝุ่นหนาเท่ากัน เมื่อเช้าเสียดาก นี่ทำให้ดันนะครับตรงนี้ ต้องตั้งเข้าอีกนิดนึงไหมเนี่ยมันอ้าเกินไหม ดู ฝาท้ายทอทงเริ่มจะพังแล้วครับดูครับ ไปหมดแล้ว โอ้ ได้อะไรกับข้าวเหรอ
ฟังทำไมมองเห็น
เป็นไงขับสูงไหมเอ็กรถไถฟอร์ดอะ
สนุกดูพี่แต่เป็นเตาอบ
<laughs> มันเปิดไม่ได้วะ
เปิดได้เปิดได้อาขนาด
ข้างหลังก็เปิดได้อยู่นี่
ข้าวของควันอ่ะ
ที่เขาไม่มีโชคเลย
ข้างหลังไอ้คนมา
นั่นแหละ ก็ต้องมีโชคยันไว้
เอาไปเปิด
คนก่อนคุณบอก รู้แล้ว ได้กลิ่นมันไหม้ไงก็เลยต้องคนอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้กลิ่นหอมดีว่ะ
หอมไหมหอมแบบไหน
<laughs> หอมแบบไม่ไหม้อะ
ไม่หรอกอีอะไรจะมาไหม
<laughs> อื้อหือกลิ่น ทำอะไรกันนะ รถไฟหน่อยไหม รถยัง
หมดแล้ว มากเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอ้เอากลางลานเลยเหรอ
ไหนกับข้าวอ่ะเกาเหลาป่ะ
มันติดไอ้นี่มันติดเหล็กอยู่ ถ้าใส่ไม่ถูกข้างก็
เอาเทกับข้าวไปตักข้าว เราขาวแต่วันเลยดูครับ
ทั้งวัน
เราขาวทั้งวันเลย
ประมาณ100 กว่าเที่ยว ไม่ถึงแล้ว60 เที่ยว
ใส่งานเหมาก็หมดแล้วดิน
60 เที่ยว
ขยายได้ไม่ขยายได้
แกให้ขุดแค่นั้น
น่าจะ ต้มเปื่อยแล้วนี่น่าจะต้มเปื่อย
อุ่นก่อน ทดน้ำ
ไม่ข้าวข้าวไหม้เออไม่
ไม่ค่อยกินข้าวสักไป3 จาน
เฮ้ยเอาเบาๆเลยเบาๆไม่ได้ก็ไปจอดไป
โอ้ กินเหล้าขาวแล้วฮึกเหิม
ให้มันแรงเหมือนปากว่างรถอะ ปากนี่ไปก่อนรถแล้ว
วันนี้จมทุกคันเลย
มีพี่บอยแหละพี่จบ
โอ้น้องมะนาวแรงจัด
เหลี่ยมเยอะไง คนเหลี่ยมคนมันเหลี่ยม
ไม่ได้หรอก
เหลี่ยมเยอะ
เหลี่ยมไม่เยอะหรอก
กลัวกล้องหรือเปล่ากลัวกล้องไงแบบ
เหยียบด่าเลยนะรถล้อข้างหนึ่งยังไป
นี่คันนี้นี่ซ้ำรอย
คนละข้าง
เพราะว่าอย่าไปทางนู้นไปทางนี้เลยไป เจ้าไปรอดเลยไอ้ข้างนี่
พี่เล็งอยู่เนี่ยไอ้ชูมันกบหลุมอยู่ตรงไหนวะ ก็มองมองอยู่
จะทำทางให้ใหม่แล้ว
ทำทางให้ใหม่แล้วอ่ะ ยังจะไปอีกวะ
โอ้
สายความ
โอ้
โอ้ลบเพื่อนมาได้
โอ้ทำทางให้ใหม่แล้ว
ไม่ได้กินผมแล้ว
บอกแล้วอย่าด่าผมรถผมมันแรงบอกแล้วขอรถผมไม่จมเหมือนกัน
ว่าโอ้อะไรวะเนี่ย
วันนี้
เราเป็นอะไรนะ
เอาจริงใครยิ้มรถ
ต้มเปื่อยต้มเปื่อยเอ้ยอะไรนะแกงออม
แล้วข้าวให้หมา
ออมออม
ผมกันเลยพี่ให้มัน
ไอ้เสือ
นี่เหรอ
มึงนอนมันอะไรตายอยาก
เข้าเช้าเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คน
เลยพี่ ไม่เก่ง
เอา กินกินกิน กินไปรีบกินรีบทำงาน
ออก
เสร็จงานนี่ไปงานไหนชู ฮะ เสร็จงานนี่ไปไหน
ไปที่เดิมเลย
พี่ไม่ไปไหนวนเวียนวนเวียนอยู่กับน้องไม่งาม
สายตี16อะ
ผมน่าจะได้ไปขุดสระ
หัวมั่ว
ขุดสระอีกสองลูก
จันชูขุดสระใส่เก้าลูกนึง
เก็บงานที่นี่ก็ไอ้ลูกที่คุณไปเซ็นนี่นะ
เห็นไหมผมขุดสระเสร็จแล้วนี่
โอ้ยตรงนั้นผมไปหรอกเอารถเล็กทำดีกว่า รถใหญ่
แล้วก็ไปเข้า
เอากินวะ
ไปเข้าโทรศัพท์อาจารย์
ยืนดูอิ่มไหมนี่
ต้องมัว
เอาเลย
นั่งยิ้มสบายใจเฉิบ เอาเพ่ครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวพี่ไปกินข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวไม่อิ่มกัน โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีนะครับ
ออมหนู